OCPB CARE.
หลายบ้านคงกังวลใช่ไหมครับ กับการเลือกใช้บริการศูนย์ที่จะมาดูแลเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ หรือผู้ป่วยที่บ้าน ว่าศูนย์ที่เราจะเลือกใช้บริการวางใจได้แค่ไหน วันนี้ สคบ. จึงมีคำแนะนำดีๆ มาบอกครับ สิ่งที่ผู้บริโภคจะต้องตรวจสอบมีดังนี้ ตรวจสอบสถานะของศูนย์บริการว่าที่ผ่านมามีประวัติการให้บริการอย่างไร ขอดูหนังสือสัญญาการให้บริการต้องมีสาระสำคัญและเงื่อนไขตามที่ประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญากำหนดไว้หรือไม่ เพราะธุรกิจให้บริการดูแลเด็ก ผู้สูงอายุ คนทุพพลภาพ และผู้ป่วยตามสถานที่อยู่อาศัย เป็นธุรกิจที่ควบคุมสัญญา ข้อความในหนังสือสัญญาต้องเป็นภาษาไทยที่เห็นและอ่านได้อย่างชัดเจน ข้อสัญญาจะต้องระบุสาระสำคัญและเงื่อนไขตามที่ประกาศกำหนด อาทิ ข้อมูลของผู้ประกอบธุรกิจ ข้อมูลพนักงานที่จะมาดูแล ประเภทและขอบเขตของงานที่ให้บริการ อัตราค่าบริการและเงินอื่นๆ ที่เรียกเก็บจากผู้บริโภค สิทธิของผู้บริโภคในการเปลี่ยนแปลงพนักงาน สิทธิในการบอกเลิกสัญญาทั้งของผู้ประกอบธุรกิจและของผู้บริโภค ทั้งนี้ข้อสัญญาที่ผู้ประกอบธุรกิจทำกับผู้บริโภคจะต้องไม่ใช้ข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค ก่อนที่ผู้บริโภคจะใช้บริการ หรือตกลงทำข้อสัญญาการใช้บริการดังกล่าว ต้องศึกษาและทำความเข้าใจในรายละเอียดข้อสัญญาอย่างรอบคอบ ช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดตามมาภายหลังได้ครับ
สายด่วน สคบ โทร 1166